สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pentor and สอง Tang วันนี้วันเกิดพี่กวานะคะตอนเย็นหลังเลิกเรียนแล้วก็จะมีปาร์ตี้กันตอนแรกแม่กะคิดไว้สามเมนูแม่จะทำให้กินใช่ไหม
ค่ะ
มีลูกชิ้นทอดใช่ไหมกินกับน้ำจิ้ม
ค่ะแล้วก็ส้มตำเด็ก
แล้วก็ส้มตำเด็กแล้วก็มาม่าแห้งใช่ไหมแต่ว่าวันนี้แม่ทำภารกิจเยอะมากเหนื่อยไม่ไหว ก็เลยซื้อมาเลยครับนี่นะคะมีฮอทดอกลูกชิ้นไส้กรอกนี่มีผักด้วยแตงกวาน้ำจิ้มแล้วก็ข้าวจี่อันนี้ไปซื้อที่ตลาดนากลางมาเพราะเพราะแม่ไปหา หมอฝากท้องมา ตามนัด แล้วก็นี่ส้มตำแม่ขี้เกียจสับแม่ซื้อแบบที่เขา สับมาแล้วมาเลย ตอนแรกว่าจะซื้อเป็นลูกมาทำพอดีเห็นแบบสับก็เลยเอาแบบสับดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อยเพราะวันนี้แม่เหนื่อยมากเลยนะลูกนะโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออะไรนะลูก
วัน วันนี้หนู reset มาซื้อลูกบิดค่ะ
วันนี้หนูอะไรนะ
หนู reset มาขอให้แม่ซื้อลูกบิด
request ไม่ใช่ reset <laughs> หนู request ว่าอยากได้อ่า
ดูบิด
รูบิดใช่ไหม
ค่ะ
อ่าของหนูอันใหญ่ของน้องไทยอันเล็กนะ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่ซื้อมาไอ้ไทยมันแย่งเองเล่นแน่แล้วเองก็จะได้ไม่แล้วเองก็จะไม่ได้เล่นแม่ก็เลยซื้อมาให้น้องด้วยน้องจะได้ไม่แย่งหนูโอเคไหม
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
เออเป็นของขวัญวันเกิดโอเคไหม
ค่ะขอบคุณค่ะแม่จ๋า
โอเคอะเดี๋ยวหนูหยิบอันนี้ไปให้ทวดหน่อยนะลูกนะ
ค่ะ
ให้ทวดชิมว่า อร่อยเปล่า เอาไปให้ทวดชิมนะ ถ้าทวดจะเอาเพิ่มก็มาตักเพิ่มนะ จะหกหรือเปล่าถือไป
แม่
น้ำจิ้มไม่รู้อร่อยเปล่าเพราะว่าไม่เคยกินของเจ้านี้เลยเพราะว่าไปซื้อมาที่ตลาดนากลาง อ่ะกวาเอาไปให้ทวด ให้ทวดชิม ใครทำอะไรคะเป่าลูกโป่งเหรอคะ แม่เปิดคลิปวันเกิดพี่กวาปีก่อนให้ดูแล้วไทยเห็นลูกโป่งไทยก็เลยอยากเป่าลูกโป่งเหรอ เหรอ
ได้ไหมเนี่ย
นางถือดีๆแตงกวาสองมือเดี๋ยวมันหกโอ้โหแตงกวา แม่เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าอย่าหก
ให้ฝั่งโป่ง
ถ้าจะไม่ให้หกก็ต้องถือดีๆสิลูก พี่ต่อล้างโคกมาให้แม่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ซันไลติดขานะเป็นต่ออันนี้ทิชชู่ ขอบคุณครับล้างสะอาดหรือเปล่าลูกโคกอ่ะ
ล้างสะอาดอยู่ครับแม่
แตงไทยใครอยากได้ลูกโป่ง
ไทย
ไทยให้พี่ต่อเป่าให้เนาะ
ค่ะ
มา
มา
อยากได้ลูกนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแม่ตำส้มตำ เริ่ม
เร็ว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 
โอ้ย
อย่าปล่อยนะ เดี๋ยวมันเป่าหน้าไทย
เป่าได้แล้วเหรอลูกโป่ง มีผัดมาม่าด้วยผัดมาม่ามาแล้วค่ะโอเคอ่ะเด็กๆถือข้าวจี่กินกันคนละอัน หยิบให้น้องไทยด้วยข้าวจี่อ่ะ อ่ะน้องไทยหยิบ อ่ะไหนกินลิโชซิอร่อยไหม งาม
แล้วค่ะนี่
กินแล้วค่ะแม่ไหนพี่ต่อหันมาดิ งาม ไหนแตงกวาหันมาดิ งามไหนโชว์กินดิ งามไหนแตงไทยโชว์กินข้าวจี่ดิ แตงไทยโชว์กินข้าวจี่ดิ งาม
พ่อขา บอกว่าให้พ่อเอาลูกพันธุ์ตอนนี้ออก เอาออกคืนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะส้มตำเด็กอ่ะพี่กวาถือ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 อย่างนี้แหละเออถือไว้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 ดีๆนะอย่าให้หล่นถือถือให้เห็นด้วยสิไม่ใช่ถือแล้วไม่เห็นมองกล้องด้วย อ่ะขยับมาตามนี่ให้เห็นตรงนี้เออ เครื่องปรุงก็ไม่ครบขาดไอ้นี่ขาดผงชูรส อ่ะโอเค ไหนซ่อมเอามาดูดิทำไมมาสองอันซ่อม มีแค่สองอันเหรอ
น่าจะใช่เหรอครับ
อืม อ่ะเด็กๆอ่ะไปกันปะ นี่
เพื่อ อยากอยากเป็นด้วย
ไทยกินส้มตำเหรอพี่ต่อกินไส้กรอกอ่ะกินเลยลูก แต่ก่อนหน้านี้ก็กินหมูปิ้งไปเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
หมูปิ้งที่เหลือเมื่อเช้าที่แม่ให้ทวดทวดเอามาให้ใช่ไหม
ค่ะ
น้องไทยได้กินไหมหมูปิ้ง
น้องไทยได้กินอยู่ครับแม่
กินกี่ไม้กินหรือเลีย <laughs> เลียเล่นหรือกินกินเหรอโอเค แล้วแตงกวาได้กินไหมหมูปิ้ง
ไม้
กินค่ะ
แล้วพี่ต่อได้กินไหมหมูปิ้ง
ได้กินอยู่ครับแม่
เออ ใครกินเยอะสุดพี่ต่อกับพี่กวาใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือพี่ต่อ
ไปต่อเองครับ
เออเพราะไอ้กวากับไอ้ไทยไม่ค่อยกินเนอะ
ครับ
อ่ะกินเลยลูก
หนูกิน
ไหนกินส้มตำโชว์ดิ
เป็นต่อกินหมูปิ้งจนหมดเลยเฮ
อืม เอ้าน้องไทยหล่นเลยไหนน้องไทยกินโชว์แม่ที่แม่ถ่ายแต่ตาถ่ายตอนน้องไทยกิน เห็นไหม ไอเด็กเตรียมอนุบาลกินส้มตำได้ วันนี้วันศุกร์เรียนธรรมะใส่สีขาวใช่ไหมลูก
ครับ
ส่วนน้องไทยก็ใส่ชุดพื้นบ้าน อิ่มหมูปิ้งกันอยู่ไหมหรือว่ายังพอยัดเข้าไปได้อยู่
อืมก็ยังพอยัดเข้าไปได้
<laughs> ยังพอยัดเข้าไปได้ กินเรื่อยๆนะลูกนะถ้าอิ่มก็พอไปอาบน้ำเล่นก่อนให้แบบว่า หิวหรือว่าให้เหนื่อยๆแล้วมันหิวใหม่ก็ค่อยมากินอีกก็ได้ปิดฝาไว้ก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนปาร์ตี้ก็มากินอีก
ครับ
กินได้เรื่อยๆ เดี๋ยวไปเอาฝามาปิดนะถ้ากินอิ่ม
ครับ
ไหนน้องไทยกินโชว์กินส้มตำติ โหดูดิแตงไทยกินเก่ง
ว่ารู้อะความว่าเอาของมันมันก็จะไป ไปดอกไป
ไหนแม่ชิมน้ำจิ้มสิอร่อยปะ
ไปไปหมู่แมวมันแล้วมันก็กลับไป
ซื้อมาจากตลาดนากลาง
มันจะกลับไปหมู่แมวมัน
แตงไทยกินเก่งมากเลยกินเก่งกว่าพี่กวาอีก แตงไทยดูแม่กินผัก
ต้องลากเอจีฟาแล้ว
อืมแตงไทยกินเก่ง
ไม่โมพัก อันนี้คือที่สุดสอง
ผัดมาม่าต้องกินนะลูก
อืมค่ะ
พ่อผัดมาให้
มันต่อได้กินอยู่ครับแม่กินไปสามคำอร่อยมากเลย
ตัวตนตันเหรอ
อืม
ยัง
หรืออิ่มหมูปิ้งกันเหรอ
ยังค่ะ
ยังครับแม่
อันนี้แม่ชิมนิดนึงนะ ใครจะกินต่อจากแม่ก็ได้นะ
ครับ
นี่อร่อยมาก
แม่ชิมอย่างละคำนะ
ครับ
ฮอทดอกคำหนึ่ง
นี่อันนี้อร่อยมาก
เอออร่อยมากอ่ะ
เออ
อันไหนอร่อยอ่ะ
เออใช่เดี๋ยวดิวีที่แล้ว
อันนี้
ส้มตำมาเหรอ
เดี๋ยวพอวิ่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราทำนะเออแบบเออ
อันนี้ ต้มตำ
ส้มตำอืม
วิ่งนี้แค่โฟกัสวิ่งหน้าโฟกัส ใช่เหรอ
แม่ถ่ายไทยกินอย่างไทยกินเก่ง
ผมดูแต่ริเวอร์เดทเอง
เมื่อกี้ตังไทยเมื่อกี้ไปต่อเห็นตังไทยพูดว่าแซ่บด้วย
เออ
เหรอ
ครับ
<laughs>
ตังไทยลองพูดหน่อยเมื่อกี้สิ
แซ่บ
ใช่น้องพูด
ปฏิทิน
ปาก แซ่บ
งานโอ้ยเฮีย
ใช่
เลิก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 ฟาร์มพอดีอ่ะ ดีนะเราซื้อเก็บเอาไว้อันหนึ่งเดี๋ยวถ้าคอมูลเดี๋ยวกูขายเลย
อื้อหือเด็กกินส้มตำเป็นเก่ง
เออปีนึงอะพี่ <laughs> ผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดวันแรกจนถึงทุกวันเนี้ย
ให้แม่ชิมผัดมาม่าสิ
ไม่เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เพอะไรไม่ได้ใส่พริก
คนมันเยอะเกมมันแพงเลยสนุกเว้ย
อ่าไม่
อ่ะซ่อม
อืมไปล้างมาใหม่หรือว่ามีอยู่แล้ว
มีค่ะมี
ตัวปรับ น้อยมาก
ไม่ใช้ช้อนก็เลยหนูจะไปไหนอะลูก
จะไปเปลี่ยนนะคะลืมไปว่าใช้
แต่มันต้องคนเยอะ
เป็นเด็กที่แบบ
ซ่อม
ขนมขนมสู้ตายแต่กับข้าวก็คือไม่กิน
ตื้อ
แล้วมันได้กินหมูปิ้งไหม
ตื้อ
กินนิดหน่อยส่วนใหญ่ไอต่อกินหมด ส่วนไอไทยก็ตามสเต็ปเลีย
ตื้อ ชอบชอบตื้อ
แล้วไทยก็นั่งกินนั่งกินตั้งเยอะนั่งกินจนอิ่ม แล้วมันก็อิ่มเพราะมันกินขนมไปเยอะ
เอ้ย
ไว้ไปตีหัวเขาทำไม ตีเหม่ง นี่หลังจากที่แตงกวาโดนแม่ดุแล้วนางก็เข้าใจว่าแม่โกรธนางมาก พอนางมาขอโทษค่ะเรื่องที่โดนข้าดุ เป็ดเรื่องที่โดนข้าดุว่าแบบ ไม่ยอมกินใช่ไหมซื้ออะไรมาไม่ยอมกินอ่ะจะกินแต่ขนมอะไร
รูบิก
เอาไปเอสต่อเอาไปแล้วไป เรื่องที่โดนข้าดุอ่ะแล้วนางก็เข้าใจว่าข้าโกรธนางอยู่แล้วข้าก็บอกว่าจะไม่ให้กินเค้กนางก็เข้าใจแบบนั้นอยู่ดูนะถ้านางเห็นแล้วจากที่แบบนางคิดว่าแม่โกรธอยู่แล้วแม่แกล้งอ่ะดูดิว่านางจะดีใจไหม
เข้าไปแล้วลองเลยนะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday แล้ว Happy
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday
ไกล
birthday to you มา
birthday to you อ่ะอีกรอบนึงมาพี่ต่อร้องด้วยมาเร็วลูกเร็ว
เร็ว Happy birthday
ร้องไห้ อยู่ร้องไห้อยู่ โดนแม่ดุ โดนแม่ดุไปอย่างหนักหน่วง
Happy
Happy birthday to you อ่ะพี่ต่อร้องดังๆ
birthday to you
Happy birthday
Happy birthday ร้องเพลงก่อน Happy
Happy birthday
Happy birthday to you อ่ะน้องเปล่ามาเร็วลูกอ่ะ
Happy birthday to you <laughs> ร้องไห้ร้องไห้
เซอร์ไพรส์
มาเป่าแล้ว
มามาอวยพรก่อน
มาอ่ะ
เป็นเด็ก
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อ่ะ อธิษฐานก่อนนะลูกอ่ะอ่ะเดี๋ยวเป่าด้วยกันอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐาน
อ่ะ พี่ต่อมาเป่ากับน้องมา
อ่ะ
พี่ไทยมาเป่าด้วยกันอ่ะเป่าด้วยกันสามคนโอ๊ยระวังลูกโป่งโดนไฟนะลูก
อ่ะแล้ว อ่ะ อ่ะ อ่ะรอก่อน
อ่ะพี่ต่อไปฝั่งนี้
พ่อขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกเข้าใจไหมตั้งใจเรียนอย่าดื้อ
พี่ต่อไปฝั่งนู้นลูกข้างน้องไทย
นะแม่เขาแกล้งเล่นเข้าใจไหม เขาเล่นเซอร์ไพรส์อ่ะเป่า หนึ่งสองเป่า
เพียง
พี
เหม็นปากน้ำลาย
่ แม่ให้พรลูก
<laughs> เออไม่ให้พรหรอกให้ไปแล้วเมื่อเช้า
อ่า อ่า
รู้กันแค่เราอ่ะไป
อย่าเพิ่ง
กินได้
รอรอ
ไปกะ
สีดำอ่ะ
อู้
เฮ้ย เธอ มันออกหำออกเป้าขาด
จริงเหรอ
เออไปเอาตัดออกด้วย
งั้นต้องไปเอาติ๊กเกอร์แปะดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบอร์ได้
ไม่ไม่เจ็บ
หนูเสียใจเหรอลูกแม่เขาเองโดนแม่เองแกล้งแล้ว
ไหนหันหน้ามาที่พี่กวางไหนขอบคุณพ่อกับแม่หรือยังไม่ใช่ว่าพอพ่อแม่หายโกรธแล้วยังมางอนใส่หน้าบึ้งใส่ไม่เอานะ
มา
ไหนไหมไหนเป็นไงเล่าความรู้สึกสิเป็นไง ที่แม่บอกว่าจะไม่ให้กินเค้กอ่ะ
รู้สึกอะไรเนี่ย เสียใจใช่ไหม เสียใจอะไรก็วันนี้วันเกิดเองไม่ต้องเสียใจอยู่แล้ว
<laughs> แล้วแม่ซื้อของขวัญอะไรให้ที่เองอยากได้อ่ะแม่ไม่ลืมนะ
อืม
แม่จำได้นะ
เชื่อไหมแม่ไปตลาดนะแม่เดินหาร้านของเล่นก่อนร้านแรก
เนี่ยอันเนี้ยแม่จำได้ว่าแตงกวาบอกว่าอยากได้รูบิก
อ่ะไทยเอาเล็กไปเพราะวันนี้วันเกิดพี่กวา อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหม ใช่สิ่งที่อยากได้ไหม ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อ่า โอเค
อ้าว
อ้าว พังแล้วเหรอ
แล้วใครจะต่อเนี่ย
เองครับ
อ่ะให้ต่อต่อ
อันนั้นมันเป็นเหมือนประดับเฉยๆ มันไม่ได้เป็นรูบิก
อ่ะอ่ะปากโอเคกินเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนละ
รูบิกอยู่กับไอ้กวา โอเค ไหนโชว์รูบิกสิลูก
เดี๋ยวถ้าเล่นเก่งแต่พ่อจะซื้ออันที่ดีกว่านี้ให้
อันนี้สามคูณสาม
โอ้ อันนี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าแค่แบบว่า แบบร้านยี่สิบจะมีแค่ยี่สิบสามสิบแต่อันนี้โอ้โหร้อยหนึ่งอะแพงเหมือนกันนะ อ่ะกินเลยลูกกินเค้กอ่ะกินเลยพี่ต่อกินเค้กกับน้องไหมลูกอ้ำอย่าทำหกนะลูกนะ อ่ะให้พี่กวากินด้วยลูก อ่ะกวากิน พี่กวาเข้าไปนอนในเต็นท์ร้องไห้เหรอลูก อือหือ นอนร้องไห้ เสียใจที่แม่โกรธใช่ไหม
เหลือง ส้ม
แกล้งลูกแกล้งลูก พี่ต่อกินเค้กกับน้องไหมลูกหรือว่าหนูอิ่มแล้ว
อืมก็กินแค่คำสองคำก็ได้
อ่าโอเค ดีแล้วลูกมันหวานไม่ต้องกินเยอะหรอกอ่ะไหนหันหน้ามาหน่อยไม่เห็นหน้าเจ้าของวันเกิดเลยโอเคสุขสันต์วันเกิดนะลูก พี่ต่อสุขสันต์วันเกิดน้องเลยลูก
สุขสันต์วันเกิดนะแตงกวา
แตงไทยสุขสันต์วันเกิดพี่กวาหน่อยลูก
ค่ะ
อ่ะพูดดิสุขสันต์วันเกิด
ทุกสาบ้างเหรอพี่บานเหรอค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพี่กวาหน่อยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีคนโดนดุนะคะแล้วก็มีคนมีน้ำตา อ่ะเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
กดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายค่ะ
พบกับช่อง Pentor and สองแตงพบกับช่อง
เป็นต่อ แต ง
Pentor and สอง Tang ใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ เนี่ยค่ะตามนี้ประมาณนี้มีคนเสียน้ำตาแง่แง่ โดนแม่ดุอย่างหนักหน่วง
ขอไปขึ้นค่ะ